บทกวีของท่านอาจารย์มหาเก้วกลับก่อนเรื่องหองเข่าสลาบวันเมื่อเดือนสิบขึ้นพอเพียงสิบหาคำยมมาลาดปะปล่อยให้ซุมเสื้อซาบผี ไปเที่ยวทวนหากินทัวนครขคามบ้านตามบอนหลานเลนล่อนทำการทอดทรงเหตุนั้นทุกทัวพวกภัยน้อยทางเจ้านางนาครคนขวยหาของต้นข้าวหวานเวนประเสริฐ จัดจีบหิงหอหน้อยหลายแล้วแต่ประสงค์กับทั้งพาเข่าพร้อมเทียนทูกปฏิคานตามแต่สรัทธาไผบอหอเกินกันได้แล้วเราพร้อมพำเข้าห้มหวมยังวัด นิมนต์พระสงฆ์ซุม้มบอนสินเสร็จแล้วแล้วเราเขียนซื่งผู้ไผ่มันเป็นสะลากรวมใส่ไว้ผ่านพ้อคูคนพอดีท่วนเวรทอดถวายสงส่งแจ้ปูนแปลงจับ สลากอันเอาไว้คั้นถือไผ่ผู้เจ้าของพาพานโพูเข่าก่อเค้นขาดให้ตนต้องสลากตัวคันพิคุสันเสียนงะถาแถมพรตืมเขาก็พร้อมหยาดน้ำหมายซ้ำทรงบุญ ทิศถึงตาายญาติพงพันเสือ้อฝูงฝายมอรณาเมียนม้อนไปปาราโลกได้หับบุญส่วนสร้างภายเกื้อทรงถึงนี่เถิดขอให้ได้เกิดกรรมสวรรค์มีเมืองผม เสวยความสุขสว่างสบายเบาแค้นคําอธิบายยะถาให้พรอุทิศทรงบุญให้สเวยสุขยู็นสุขยมมาชจายมพิบาล ปาลิขานของทานทุกสิ่งอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้อาจารนเดอร์ขอบอบใจ